สวัสดีค่ะป้าเขียวบอนสีนะคะ วันนี้ป้าเขียวบอนสีมาทำไลฟ์ขายบอนสี ราคา3กระถาง100นะคะ วันนี้มากับอากาศหนาวๆเลยนะคะ อันนี้แม่ค้าอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ช่วงนี้หนาวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูบอนสีกันนะคะ วันนี้มาอัปเดตราคาอยู่ที่3กระถาง100นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่หนุมานอมพระพาค่ะ อันนี้จังหวัด มุกดาหาร ใบกลมๆนะคะ อันนี้ หนุมานอมพระพานะคะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะ เริ่มกัดสีแล้วนะคะ หนุมานอมพระพา สีมหาโพธิ์ค่ะกำลังกัดสีนะคะ สีมหาโพธิ์อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ สีสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเลื่อนกันมาเรื่อยนะคะ อันนี้กวนอูค่ะ สุโขทัยนะคะกำลังเริ่มกัดสีนะคะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ไม้ก้านยาวนะคะสำหรับสุโขทัย แล้วก็ อันนี้ ปะเขียว อันนี้ <laughs> ลืมชื่อแล้วค่ะ ไม้เก่าๆนะคะ ไม้เก่าไม้โบราณ ฟอร์มประมาณนี้นะคะ อันนี้กวนอูนะคะ กวนอูฟอร์มประมาณนี้นะ อันนี้เพชรพันล้านค่ะป้าเขียวก็ บางทีก็จำไม่ออกนะคะสำหรับไม้ตัวนี้เป็นไม้เก่าไม้โบราณนะคะ กำลังเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะ เพชรพันล้าน อันนี้กวนอูนะคะ มีจำนวนนะ แล้วก็สอพิญญาค่ะ สอพิญญา สีปาดนะคะ สีปาดฟอร์มประมาณนี้ค่ะ สีปาด แล้วก็อันนี้เป็น ลูกไม้นะคะ ลูกไม้กระดูกน้ำตาลนะคะ นพเก้าค่ะ นพเก้าฟอร์มประมาณนี้นะคะ นพเก้า นางเกาสุริยาค่ะ อันนี้นางเกานะคะ ไซส์ใหญ่ๆสูงๆเลยค่ะ นางเกาสุริยา อันนี้หยาดฝนนะคะ หยาดฝนเป็นไม้เก่าอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ รัศมีเงินนะคะ ฟอร์มประมาณนี้ค่ะ ชายชนนะคะ3ต้นร้อยเนาะ อันนี้กวนอูค่ะ อันนี้ฮองเฮานะคะ ฮองเฮา ฮองเฮา ฮองเฮากับกวนอูต่างกันนะคะ กวนอูเขาจะใบยาวๆค่ะ ฮองเฮาเขาจะใบ สะโพกกว้างกว่านะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้กระถางที่2นะคะ มีจำนวนนะคะไม้ทุกตัว สำหรับเบอร์โทรป้าเขียวนะคะ 0809459804 ค่ะ แอดไลน์ได้นะคะเบอร์นี้ อันนี้ศิลาหุ้มทองแผงเหลืองนะคะ หน้าเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอสงไขยค่ะ พระพันวษานะคะ ศิลานักปราชญ์ค่ะ ศิลานักปราชญ์นะคะ ฟอร์มประมาณนี้เลยค่ะ หน้าแดงๆสวยๆนะคะ รัตนสินค่ะ3กระถาง100นะคะ แล้วก็มีลูกไม้ อันนี้ลูกไม้ กระถางที่3นะคะ สวยมากค่ะ ลูกไม้กระถางที่3นะคะ อันนี้ก็รัศมีเงินนะคะ ฟอร์มประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ทรัพย์พูนผลนะคะ รัตนรุ่งโรจน์ค่ะ นะคะ ไม้จะอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ อันนี้ก็รัตน รัศมีเงินอีกฟอร์มหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้กระดูกน้ำตาลอีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ศิลานักปราชญ์ค่ะ เดี๋ยวมาดูลูกไม้กันนะคะ ลูกไม้ใบหอกเนาะคะกระถางตรงส่วนนี้นะคะ พอลูกไม้เยอะเดี๋ยวลูกค้าเอฟไม่ถูกนะคะ อันนี้จะเป็นโซนใบหอกนะคะ ใบหอกเขียวน้ำตาลค่ะ อันนี้ใบหอก สีชมพูนะคะ อันนี้ใบหอกลายเขียวนะคะ แต่โต ขึ้นเป็นไม้ ใหญ่แล้วเขาจะกัดสีมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ใบหอก อีกนะคะสะโพกกว้างๆเลยค่ะ อันนี้ลูกไม้ใบหอกชมพูนะคะ ใบหอกชมพู ฟอร์มสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ หลวงราชหรือราชพฤกษ์นะคะ อันนี้น่าจะเป็นราชพฤกษ์นะคะ ใบน้ำตาลนะคะ เบญจรงค์น้ำทองค่ะ เบญจรงค์น้ำทองนะคะ มีทั้งกัดสีและไม่กัดสีนะคะ ไม้มันโตไม่เท่ากันนะคะ อันนี้สีบุรีรัมย์ค่ะ สีบุรีรัมย์นะคะ อันนี้ก็ลูกไม้ใบหอกชมพูนะคะ อันนี้ใบหอกอีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ใบหอกใบไผ่เขียวนะคะ แต่กัดสีเขาจะมีกัดสีแดงนะคะ อันนี้ลูกไม้ชมพูใบ สะโพกกว้างนะคะ วันนี้มีไม้หลากหลายอยู่นะคะ แต่มันจะเป็นไม้กระถาง4 นิ้วนะคะ ราคานี้ ลูกค้า เลือกซื้อเลือกชมกันได้นะคะ อยู่ที่เซต3กระถาง100ทุกกระถางนะคะ อันนี้อสงไขยนะคะ อสงไขยอะค่ะ ไม้ป้ายนะคะ ไม้ป้ายไม้ด่างสมัยก่อน ราคาสูงมากนะคะ อสงไขย ตอนนี้เราทำจำนวนได้เราก็มาขายในราคานี้กันให้ลูกค้าได้เอาไปเลี้ยงกันนะคะ ป้าเขียวบอนสีนะคะ อยู่ที่เบอร์โทร 0809459804 ค่ะ แอดไลน์หรือ โทรมาได้นะคะป้าเขียววันนี้ก็สวัสดี FC ทุกท่านแค่นี้นะคะ สนใจโทรมาได้นะคะ